ครับ อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนวันนี้ครับเกมเริ่มแล้วครับไทยลีก 1 ราชบุรีกับนครราชสีมา ตาหน้าตรงกลางพัวพันกันอยู่เปิดลูกนี้เสาไกลบอลตกไปเลยครับเจ้าท่านเข็มดี พยายามจะเติมขึ้นมาแต่บอลมันโค้งออกหลังไป
บอลแรงไปหน่อยนะครับ
ธนากะหลอกไหมหลอกทีนึงเข้าซ้ายธนากะยิงครับ ไปนู่นเลยครับรถพยาบาลเลย
ปิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับจังหวะยิงของทาง ทัศยะ
โอ้ยโล่งเลยครับจับบอลแรกตาหน้า แต่มันเหลี่ยมยิงไม่ได้คืนกลับมาธนวัฒน์ย้อนกลับมาตาหน้าใหม่ตาหน้ายิงลูกนี้ออกหลังไปเองครับ
ก็ถือว่า เดินหน้าเขาใส่
ซ้ายปั่นลูกนี้ข้ามไปเยอะครับ
กดไม่ลงครับ
ธนากะ จะจี้เองธนากะโยกโยกแล้วก็เปิดเข้ามาคราวนี้ได้โขกกดลงพื้นโอ้โหยังปัดทิ้งออกไปได้ครับต่อมาธนากะทัศยะธนากะหลุดมา ทัศยะ เปิดโค้งเข้ามาเอ้าโอ้โหส้มหล่นเบ้าอย่างนี้ โอ้โหไม่ล้ำนะเด็บแปร
อันโตนิโอแสนใจรักครับโอ้โหไปมงผิดเหลี่ยมซะดื้อ
ตาหน้า ขยับขึ้นมาเดแปรโยนเข้ามาโขกสกัดทิ้งมาได้ อีกทีหนึ่งจักรพันธ์ เดแปรเอ้าจุดโทษครับโอ้โห้
โอ
เข้าลูกนี้นี่พลาดเองเลยครับธนิสร
โห ผู้สินอยู่ใกล้เหตุการณ์มากนะครับ จุดโทษเลยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห2-0ครับราชบุรี
โอ้โหยิงดีจริงๆนะครับธนชัยนี่พุ่งถูกทางแต่ว่า สุดปลายมือก็ยังไม่ถึงบอลไกล ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับจังหวะการสกัดโอ้โหยิงเสียบมุมเข้าไปเลยนะครับ
แต่ว่า ทางด้านของอภิสิทธิ์มาสวยครับอภิสิทธิ์โสรดาหลุดขึ้นมาแล้วครับอภิสิทธิ์เปิดย้อนกลับมาได้โขกโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ ว่าจักรพันธ์วันนี้ทำประตูได้จากลูกโหม่งนะครับก่อนหน้านั้นในครึ่งแรกเขาโหม่งเกือบทำประตูได้เหมือนกันนะครับ
ครับไอมีแอสซิสต์แล้วครับอภิสิทธิ์ โอ้โหแล้วจักรพันธ์โหม่งลูกนี้เข้าไป ปกตินี่ เราจะเห็นจักรพันธ์เปิดให้เพื่อนโหม่งนะ
ใช่ครับ โอ้แต่วันนี้มันมีแววในครึ่งแรกแล้วมีสักประตูกลับบ้านหรือเปล่านะครับเปิดลูกนี้เข้ามาได้โขกแล้วโอ้โห มานี่เป็นเซฟแรกของกำพลเลยครับในครึ่งหลังนี้แต่ว่า ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับเปิดยันมาธนวัฒน์ยิงโอ้โหมีประตูครับเจ้ากัน เรียกความมั่นใจได้ดีเลยครับในจังหวะนี้4-0ครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
โอ้โหยิงตรงจุดโทษตรงนั้นเลยครับของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับแปรยัดตรงนี้เข้าไป ธนชัยก็หมดสิทธิ์จริงๆเลยครับ
โยนพุ่งมาโดนโขกสกัดทิ้งเข้ามาได้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ
ราชบุรีครับ ว่าฟอร์มดุเลยนะครับในการเปลี่ยนแปลงโค้ช เอาชนะทางด้านของนครราชสีมามาสด้าไป 4-0 นะครับ